เจ้าตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น รถที่ ผลิตในประเทศไทยนะครับ เพราะว่า จะเป็นตัว ตัวสำหรับ อัดหินนะครับ ตัวนี้อัดหิน ตัวนี้ที่ใช้เครื่องจักรตัวเล็ก เพราะว่างานพวกนี้นะครับ เครื่องจักรตัวนี้จะใช้งานในการอัด ช่วงบริเวณรางประแจนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเคยเห็นคลิปที่ ใช้แบบเครื่องมือที่เป็นแบบ แบบไฟฟ้าที่ใช้มือในการ อัดหินลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ ช่วงรางประแจ เพราะว่า เจ้ารถจักรบำรุงทางเนี่ย ศูนย์ แปด สาม สอง ยู เนี่ยที่ทำหน้าที่อัดหินเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานบริเวณรางประแจได้นะครับ ก็ต้องใช้ รถตัวนี้นะครับ น่าจะผลิตในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ในย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก่อน เจ้าหน้าที่จะทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะได้เวลาแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาเตรียมกันแล้วนะครับ รางนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงแล้วก็สวยงามมากนะครับ จะบอกเพื่อนๆว่าในโครงการรถไฟ ทางคู่สายใต้เนี่ย หินนะครับ จากจากหัวหมอนนะครับ หัวหมอนตรงนี้นะครับ ลงมาถึงไหล่หมอนเนี่ย ในสเปคก็คือ สี่สิบ เซนนะครับ แล้วลาดลงไป แปดสิบ เซน นะครับ จะตลอดแนวเลย ต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบ นะครับ ตรงนี้ก็ สี่สิบ เซนจากหัวหมอนออกไปถึงไหล่ นี่คือที่ที่เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งงาน ตรงเป๊ะเลยฮะ ตอนที่วางใหม่ๆ แอดเห็นเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ แต่ ใช้รถจักรในการปรับนะครับ แล้วก็มีการอัดหินลงไปใต้หมอน แล้วก็มีการยกหมอนขยับหมอนนะครับ แล้วจะมีบูช ยกรางรถไฟขึ้นมาให้ได้ระดับ แล้วก็อัดหินลงไปนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ